รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เดินหน้าพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ดีให้เกษตรกรรายย่อยด้วยเกษตรสมัยใหม่พร้อมเชิญชวนนานาประเทศร่วมประชุมการจัดการทรัพยากรดินและน้ำในเดือนธันวาคมนี้
นางนฤมล ภิญโญสินวัฒน์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ได้กล่าวในพิธีปิดการประชุม World Food Forum 2024 ภายใต้แนวคิด อาหารที่ดีกว่า เพื่อทุกคนทั้งในวันนี้และอนาคต ณ สำนักงานใหญ่องค์การอาหารและการเกษตรแห่งสหประชาชาติ หรือ FAO กรุงโรม สาธารณรัฐอิตาลี ว่าที่ประชุมได้มีการหารือร่วมกันในการร่วมมือในทุกมิติ ทั้งนโยบายภาครัฐ ภาคการศึกษา วิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี การลงทุนจากโครงการความร่วมมือต่างๆ เพื่อให้ทุกคนได้มีส่วนร่วม โดยเฉพาะบทบาทของเยาวชน ที่จะเป็นพลังในการเปลี่ยนแปลงระบบอาหารและเกษตรในอนาคต โดยประเทศไทยให้ความสำคัญในการพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ดีของประชาชน โดยเฉพาะเกษตรกรรายย่อย รวมถึงการส่งเสริมการใช้ทรัพยากรธรรมชาติอย่างยั่งยืน อนุรักษ์ความหลากหลายทางชีวภาพ โดยดำเนินการภายใต้ BCG Model ที่เป็นการพัฒนา 3 เศรษฐกิจ คือ เศรษฐกิจชีวภาพ เศรษฐกิจหมุนเวียน และเศรษฐกิจสีเขียว เพื่อให้เกิดการขับเคลื่อนประเทศไทยอย่างเป็นรูปธรรม และสอดคล้องกับเป้าหมายการพัฒนาอย่างยั่งยืน และหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งเป็นหลักสำคัญในการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมของประเทศไทย เพื่อให้มั่นใจว่าประเทศไทยเป็นครัวของโลก อีกทั้งเป็นศูนย์กลางด้านการท่องเที่ยว การแพทย์ การลงทุน โลจิสติกส์ เศรษฐกิจดิจิทัล และเป็นผู้นำด้านอาหารและการเกษตร พร้อมกล่าวเชิญชวนผู้นำประเทศและนักวิชาการเข้าร่วมการประชุมนานาชาติ ว่าด้วยการจัดการทรัพยากรดินและน้ำ เพื่อความมั่นคงทางอาหารอย่างยั่งยืน ที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพร่วมกับ FAO ซึ่งมีกำหนดจัดระหว่างวันที่ 9-11 ธันวาคมนี้ ณ กรุงเทพมหานคร ชวนันท์มาลี รายงาน